พามาชมกระบะนิสสัน4ประตู four wheel คันนี้เครื่องยนต์TD25โคตรถึกโคตรทนโคตรประหยัดครับไปะเดี๋ยวพาไปชมเบื้องรอบรอบคันกันครับ คันนี้เป็นTD25นะครับเป็น four wheel มาเลยชุด ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองล็อกนะครับไปพามาชมเบื้องภายในกันนะครับผมภายในเบาะหนังทั้งคันนะครับผมคันนี้เป็นเบาะหนังคันนี้อย่างที่บอกเป็น four wheel นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ กระบะนะครับเป็นค่ายนิสสันนะไว้ใส่งานอยู่นะครับ เป็นท่อคู่ปลอมนะจ๊ะท่อนี้ใช้งานได้จริงเด้อนะครับผมมาได้ล้อแม็กด้วยนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ผมภายในสะอาดสะอ้านเบาะหนังนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ มีเครื่องทรงเครื่องเสียงให้เรียบร้อยนะจ๊ะนะครับจ๊ะคันนี้ได้เป็นสีแดงเทานะครับ สีแดงเทานะครับ สีสวยๆรอบคันสีให้เป็น100%เลยนะครับคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ จัดไปนะครับเงินสดคันนี้ขายแค่159,000 บาทนะครับผม 159,000 บาท ดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารโทร 084-0586805 ครับ
发情歌最美的我们甜，咖啡这加倍的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。蓝色的天，被青色多影颗新照片，要平和我们在最两眼，幽暗的银河为你装点。
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。